สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการปูพระเครื่องครับวันนี้ครับนี่เห็นเป็นตัวอย่างวันนี้เห็นเรือใหญ่ๆแบบนี้ครับเป็นตัวอย่างขึ้นมาให้ชมกันแล้วก็ให้จับตาดูกันนะครับเครื่องยนต์การขึ้นมาที่สวยงามแบบนี้จะเป็นเช่นไรนะท่านผู้ชมครับติดตามรับชมในวันนี้กับผมปูพระเครื่องเรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊ะสินค้าวันนี้ครับวันนี้วันที่1ด้วยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายทำคลิปต่อไปมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเลยเพราะว่า วันนี้ครับท่านผู้ชมครับผมเล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนแล้วก็ให้ภาพมันเล่าเรื่องไปมีอะไรข่าวสารยังไงคือตอนนี้นะครับผมได้ข่าวมาวันนี้วันที่1นะครับกำลังจะเดินทางออกไปถ่ายทำอีกสักชุดหนึ่งเขาว่ายังมีขึ้นมาวันนี้7พวงนะท่านผู้ชมน้ำเนี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับ 2,300 ตอนแรกมัน 2,200 2,100 2,300 เดี๋ยวจะไปแตะที่ 2,500 นะครับอาจจะต้องมี หยุดจริงๆลงตอนไหนก็อาจจะได้เข้ามาอีกนะท่านผู้ชมผมก็เลยรีบปล่อยคลิปนี้ออกมาก่อนตัดต่อเสร็จแล้วปล่อยออกมาแล้วเดี๋ยวจะเดินทางไปถ่ายทำคลิปต่อๆไปนะถ้าวันนี้เข้ามา7พวงนะครับเดี๋ยวมีมาให้ชมอย่างต่อเนื่องใครที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับอย่าเพิ่งไปนะท้ายคลิปมีแถมให้ชุดหนึ่งด้วยเป็นเรือโยงไม้นะท่านผู้ชมพูดเกริ่นให้ก่อนเลยแล้วก็ทักทายสมาชิกคุณพี่จักริดด้วยนะจากโรงงานน้ำตาลนะครับผม ตัดเข้ามาตรงนี้ครับสนามวังน้ำวนสกิจของเราครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวชุดนี้ขึ้นมาเนี่ยตอนเร่งเครื่องจัดจะจังจังควันท่วมๆเดี๋ยวผมปล่อยเสียงให้ท่านผู้ชมได้รับชมแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้ครับรอคอยการขึ้นมาของเขาเหล่านั้น5ลำท่านผู้ชมโยงหน้า5ลำปีนี้6ลำอาจจะยังไม่ได้เห็นกันนะท่านผู้ชมนะแต่เดี๋ยวยังไงจะเฝ้าติดตามครับท่านผู้ชมครับถ้ามี6ลำเมื่อไหร่เป็นครั้งแรกเนี่ย ยิ่งกว่านี้แน่นอนครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ขึ้นมาแล้วใหญ่ทุกลำเลยท่านผู้ชมดูสิทางขวานั้นใหญ่แน่นอนนะครับแต่ซ้ายสุดนี่กำลังจะบานออกมาแล้วท่านผู้ชมเห็นว่ากำลังจะไถตามน้ำแถตามน้ำออกมาแล้วนะครับเรียงเป็นหน้ากระดานออกมาแบบนี้นะท่านผู้ชมนะแล้วขึ้นมาแล้วขวามือคู่ใหญ่เลยท่านผู้ชม1ลูกครับโดนไปแล้ว1ลูกเอียงไป1ทีแล้วลูกที่2จะตามมาหรือเปล่านะแต่โอ้โหขึ้นมาชุดนี้ ทีมงานชุดนี้ใหญ่นะครับแล้วเดี๋ยวดูการวางแผนว่าเขาจะแบ่งกันยังไงนะครับแต่เห็นเลยตรงเนี้ยขวาฉีกออกไปเนี่ยท่านผู้ชม2ลำใหญ่ๆเลยแล้วเชือกตึงเปี้ยเลยท่านผู้ชม แล้วทิ้งซ้ายไว้3ลำนะครับเห็นควันออกมาจากซ้ายสุดเนี่ยท่านผู้ชมครับกำลังจะตีฝ่าแนวที่เป็นรั้วเป็นหมุดกั้นตรงวัดพนัญเชิงนะตรงโป๊ะนะครับออกมาอู้ท่านผู้ชมครับหนักเรือชุดนี้ขึ้นมาเป็นเรือหนักนะท่านผู้ชมดูดิหัวเรือโป๊ะนะครับ ปิ่มน้ำมาเลย คู่ขวานี่เอาอยู่แล้วนะท่านผู้ชมนะ ขวาเอาอยู่แล้วนะครับเล็งขึ้นมาจับตาดูฝั่งนี้ดีกว่าท่านผู้ชม3ลำทางนี้ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมปล่อยเสียงแล้วนะท่านผู้ชมคือควันมันทุ่มท่วมนะพี่อินเดียยืนช่วยบอกกับพี่กัปตันอยู่นะดูครับท่านผู้ชมโอ้โหกราบเรือนี่เสมอติดน้ำเลยนะท่านผู้ชมแล้วควันทุ่มท่วมมาเลย เอียงมาแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับหลังเจ้าโอ้โหมาอีกลำหนึ่งท่านผู้ชมช่วยแล้วอู้เสียงมาแล้วเดี๋ยวปล่อยเสียงเลยครับท่านผู้ชมครับ ชุดนี้จังหวะเร่งขึ้นมานี่ท่านผู้ชมเสียงหวีดของเทอร์โบนี่มันไพเราะเลยนะท่านผู้ชมนะวีดตัดวีดตัดนะท่านผู้ชมเครื่องตึงทุกลำครับตรงนี้ด้านหน้าใหญ่จริงๆนะชุดนี้นะครับขึ้นมาแต่ดูตรงท้ายครับท่านผู้ชมโอ้ตรงท้ายผมลำจิ๋วเดียวนะแต่ว่าตอนนี้ตรงท้ายลำจิ๋วเดียวแต่เครื่องยนต์พละกำลังไม่ต้องพูดถึงนะท่านผู้ชมครับเป็นตรงท้ายเครื่องแรงแน่นอนนี่คือผลงานที่นำขึ้นมาครับท่านผู้ชมครับเรือหนัก คุมผ้าใบมาแล้วก็กราบของเรือโป๊ะเนี่ยแนบติดมากับน้ำเลยนะ ช่องว่างตรงนี้นะครับที่เราเห็นกันอยู่ที่เชือกมันย้อยลงมามันเป็นตำแหน่งนะพอเดี๋ยวจะถึงตรงด้านนี้นะครับท่านผู้ชมที่จะเลี้ยวไปเดี๋ยวจะต้องมีการปรับนะครับหรือ จูนใหม่พันใหม่ยังไงก็คือหน้าที่ของพี่สลังเรือการเลี้ยวของแต่ละครั้งนะครับแต่ละลำเวลาขึ้นมาแต่ละพวงที่ขึ้นมาเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะน้ำมันไม่เหมือนกันอย่างตรงนี้ครับท่านผู้ชมแช่ไว้ตรงนี้2ลำเชือกตึงๆนะค่อยๆดึงมาเรื่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวอีก3ลำที่อยู่ด้านหน้า ก็ตีโค้งซ้ายไปเชือกของโป๊ะระหว่างโป๊ะกับโป๊ะกลับมาตึงอีกแล้วท่านผู้ชมครับเห็นไหมมันเป็นช่วงนะครับมันเป็นช่วงค่อยๆดูกันไปนะครับตื่นเต้นดีสวยงามบางจุดที่ขึ้นมานะครับบางครั้งการขึ้นมาแต่ละพวงนั้นขึ้นมาแบบสวยเลยนะครับท่านผู้ชมบางครั้งก็มีให้ตื่นเต้นนะแล้วแต่ว่าระดับน้ำกระแสน้ำมันจะเป็นเช่นไรนะครับ ทิ้งเชือกยาวๆแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับตรงท้ายครับ บางครั้งบางรอบ เราเห็นตรงท้ายเนี่ยติดขึ้นไปกับ เจ้าเรือโป๊ะเลยนะแล้วดันส่งแต่จังหวะนี้ครับดูครับอันนี้ขึ้นมาแบบนี้ครับแผนงานมาบังคับ control แบบนี้แล้วปล่อยช่องว่างแบบนี้ครับโอ้โห การขึ้นนะครับอย่างที่ผมบอกนะท่านผู้ชมพี่ๆเหล่านี้นะครับมีทั้งประสบการณ์มีความชำนาญมีทักษะมีความสามารถนะครับในแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำป่าสักด้านหน้าเข้าไปแล้วครับท่านผู้ชมครับโอ้โห ใหญ่สวยนะ เข้าสวยดีนะครับ กระเตงข้างมีขึ้นไปด้วยไหมครับท่านผู้ชม กระเตงข้างขึ้นไปด้วยไหมนะครับเดี๋ยวขอดูนั่นนั่นท่านผู้ชมชุดนี้กระเตงข้างไปด้วยนะครับ นำขึ้นไปส่งด้านบนด้วยเห็นจิ๋วๆก็เป็นพี่สลังเรือนะครับใส่เสื้อชูชีพสีส้มๆนะครับประจำอยู่ตามโป๊ะนะท่านผู้ชมโอ้ชุดนี้ให้เห็นแบบนี้นะครับค้างไว้แบบนี้เลยผมบางครั้งบางจังหวะเราไม่ค่อยได้เห็นเรือกระเตงขึ้นไปช่วยด้วยนะครับแต่บางชุดเนี่ยเรือกระเตงต้องขึ้นไปช่วยนะครับแล้วก็อาจจะมีเรือที่ลงมาจากทางแม่น้ำป่าสักนะนครหลวงนะครับกระเตงเขาก็ขึ้นไปรับ จุดนี้น่าจะโอเคนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเพิ่งไปนะเดี๋ยวผมแถมให้ชุดหนึ่งเดี๋ยวผมแถมให้ชุดหนึ่งนะครับเป็นเรือโยงไม้ ท่านผู้ชมที่ชื่นชมชื่นชอบในเรือโยงไม้นะท้ายคลิปเดี๋ยวมีให้ชุดหนึ่งนะครับจัดโยงไม้ให้ชุดหนึ่ง วันนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับพี่ๆทีมงานเรือโยงทุกๆท่านทุกๆลำนะครับบางครั้งไม่ได้เห็นชื่อเรือนะครับผมไม่ได้พูดชื่อเรือไปแต่พยายามจะซูมให้พี่ๆที่เข้ามารับชมได้เห็นกันนะครับ ขอบพระคุณทีมงานเรือโยงทุกท่านทุกลำนะครับวันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวของพวกพี่ๆที่นำฝ่าวังน้ำวนและก็ชุดนี้ครับแถมให้อีกหนึ่งชุดท่านผู้ชมดูหัวท้ายเป็น เรือโยงไม้ทั้งคู่ครับท่านผู้ชมครับ มากับเรือโป๊ะขนทรายนะ ดูครับท่านผู้ชมครับจังหวะตรงเนี้ยพอออกมานะท่านผู้ชมน้ำมันแรงเห็นไหมท่านผู้ชมมันจะวาดออกไปนะครับแล้วตอนนี้ที่ผมเห็นที่ผมถ่ายได้นี่คือมันคลาสสิกครับโยงไม้ทั้งคู่ท่านผู้ชม โอ้โหเร่งๆแบบนี้นะครับกาบเนี่ยเสมอกับน้ำจริงๆนะดูครับท่านผู้ชมครับ มีพี่เฮียนะครับอยู่ข้างหลังด้วยนะท่านผู้ชมเผื่ออะไรจะได้ดูนะครับแล้ววิ่งไปบอกพี่กัปตันนะในจังหวะที่เลี้ยวนะครับยืนเฝ้าเชือกอยู่เลยนะตรงนี้นะครับโอ้ใจนะครับท่านผู้ชมใจนะใส่เสื้อชูชีพกันนะครับ สุดยอดครับมันคลาสสิกจริงๆนะท่านผู้ชมนะ ดูครับท่านผู้ชม ดึงมาแบบนี้ครับปล่อยเชือกระยะเชือกเนี่ยแล้วแต่นะท่านผู้ชมระหว่างเรือโยงกับเรือโป๊ะ ความยาวนะครับที่เป็นโยงหน้าเนี่ยแล้วแต่นะว่าเขาจะเร่งแบบไหนนะครับมันช่วยส่งกำลังได้ด้วยมันมีผลนะครับแต่มันอยู่ที่ความชำนาญของพี่ๆที่เป็นกัปตันนะว่าเขาจะเอาขนาดไหนนะครับแล้วก็ดูตรงท้ายครับเนี่ยท่านผู้ชม โอ้มันงดงามครับ โยงไม้ทั้งคู่นะโอ้โห แล้วมาช่วยกันแบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ประคับประคองกันออกมาจาก แม่น้ำเจ้าพระยานะลงมาจากทางป่าโมกได้เรียบร้อยครับโอ้โห คลาสสิกครับเห็นแล้วนึกถึงสมัยก่อนเลยนะท่านผู้ชมมันจะมีเรืออีกอย่างหนึ่งที่เป็นเรือบ้านด้วยนะท่านผู้ชมนะที่เขามีหลังคาคลุมมานะเป็นหลังคาเหมือนสังกะสีนะสมัยก่อนนะ แล้วก็บรรทุกดินมาอะไรมานะครับ โอ้ให้ภาพมันเล่าเรื่องครับคลาสสิกดีเหลือเกิน แล้วเรือของชุดที่กำลังจะขึ้นมานี้นะครับก็รอให้เรือออกมาเสร็จแล้วก็กำลังจะเข้าสู่วังน้ำวนเซอร์กิตฝ่าฟันครับเห็นริบๆนั่นมีชุดหนึ่งนั่นตรงสะพานนะท่านผู้ชมมีชุดหนึ่งนะยังไงก็ฝากติดตามนะครับกดกระดิ่งกดไลค์กด love กดชอบกดใช่ กดอะไรก็ได้นะคอมเมนต์เดี๋ยวผมไปไล่ตอบนะทุกคอมเมนต์นะครับผมเห็นทุกคอมเมนต์นั่นแหละนะครับเดี๋ยวจะค่อยๆตอบให้แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้ากับผมปูพระเครื่องวันนี้ขอบคุณมากครับ